สุดยอดการลุ้นของจริงยังไงล่ะ ฉันต้องการ Keqing แต่ฉันไม่ได้อยู่เปิด
สุด
Keqing เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเปิดตู้นี้เดี๋ยวนี้อย่างนั้น ฉันมีทั้งหมด13,000
ก็โกรธอะเปิดเสร็จเด็กก็โกรธไอ้เหี้ย
เอาละ เริ่ม10อันแรกเลย ถ้าฉันได้ตั้งแต่10อันแรกนะฉันจะดีใจมาก โอเค ฉันได้สีม่วงแล้ว
เด็กก็โกรธไอ้เหี้ย
อ่า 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 อ่า
ชงยุ่น
อ่า
ม่วงเดียวด้วยน่าสมเพชมากเลย
<laughs> เออ
มาได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย Daddy chill
All of you.
Daddy, chill.
What the?
แต่ ยาวไปยาวไป ม่วงอีกแล้ว จุ๊บติ๊บ อืม อืม
ไปฟาร์มเนียนฟาร์มดันเนี่ยพวกมัน มาเรีย
Daddy chill โอ๊ยก่อน โล52
โอชิโนซา อานาตาวะ อา
กูไม่ดูด้วยว่าสีม่วงได้อะไรกูปล่อยผ่านเลย
ฟาวไน โคเด็กกูรู้แล้ว โฟเนียสนี่เห็นไหม
ว้าว นี่โลที่52ไปแล้วโลที่62มาหรือยังยังไม่มา
ขึ้น 70 ปุ๊บมึงต้องไอ้นี่นะ ขึ้น 70 ปุ๊บมึงต้องกดไอ้นี่ละที่อ่านละ
เปิดทีละอัน
เออ
<laughs> นี่แกกล้าให้ลิซ่ากับฉันอย่างนั้นเหรอ แกไอ้เซ็งเคร่ง เสียงอันชื่นใจ นี่มันอะไรกันเนี่ย 62อ่ะ
ไป
อันนี้ขึ้น72ละ
โอชิโนซาอานาตาวะ
อ๋อ <laughs> ยังมันต้อง 80 โลจริงๆเหรอวะกูถามจริงทุกตู้เลยเนี่ย
อานิดาคาระ ฟาวไนโคเด็ก
ไม่รอดูอ่ะกด speedrun นะรู้จักไหม <laughs> ชื่นใจจริงๆเลย อันนี้73
มันควรได้สองชิ้นในการโลครั้งเดียวอะ เหมือนฮงไคอะ
74 75อ๋อ
อยากลิง โกบ้าแมส
76 77 อูมามิ ไป78 <laughs> ไอ้เหี้ยมันจะแบบ79
ไอ้นี่อาการะ ฮีระฮีระ
80
โมฮาคินาซา
<laughs> ไอ้เหี้ย81อ้อ82เออไอ้เหี้ยมันออกลง82ตลอดเลยไม่เข้าใจว่ะ อามอนโบ
ตัวนี้ดิเอ้ย นี่ไงมึงได้เล่นกับกันวี่อะ กูบอกว่ามอสโบแม่งดรอปตู้นี้ไอ้เหี้ย
นี่แลกอันนี้ไปเปิดตู้เสี่ยวแล้วกัน เงี้ยว
เหี่ยว
เงี้ยว
แม่งออกทองมาโกรธอะ
เงี้ยว
ไอ้เหี้ยบอกโกรธแน่ๆออกทองแล้วได้เป็นเฉียวเนี่ย
เงี้ยว เงี้ยว 3,500นี่เปิดเสี่ยวเลยแล้วกัน เมื่อกี้เปิดไป4ลูกใช่ไหม
ได้
4ลูก10 16 24 25 26 27 28 28 โล
My secret
โอเวอร์
the people ปะปิปาปะปะปู
มันต้องม่วงอยู่แล้วแหละคาดหวังอะไรวะ
นั่นไง นิงกวง ยังไม่เคยได้เลยนิงกวงเสียดายวะ
ทำไมรู้สึกเจ็บตรงเหมียวเหมียว
ต่อม่วงเหรอ ต่อม่วง
<laughs> I heard inside someone said
It hurts. <laughs> It hurts.
ah
Ah, it hurts.
ah it's hurt.
อืม สิงเหล็กกันเอ้ยเดี๋ยวนะ
I still hurt. Someone help me.
ไปเลยไปเลย ปั๊บอามอสโบให้นั่นเลย ให้แก่นวี่เลยอีดอกนั่นน่ะ
Ah, pain. Ah.
<laughs>
อ้าวโอ้ยออกด้วย
เอา
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูบอกแล้วหมอ
<laughs> What the fuck
กูบอกแล้วหมอ กูบอกแล้วว่าถ้าเกิดครั้งที่แล้วมึงไม่ได้การันตีหน้าตู้ เฮ้ย มึงกูบอกแล้วว่าถ้าครั้งที่แล้วมึงได้การันตีหน้าตู้มึงก็มีโอกาสที่มึงจะได้ตัวหน้าตู้อีกหรือว่าตัวนอกเลท
กูกอดไอ้เหี้ย
อันเนี้ยมึงดวงดีที่ได้ตู้หน้าตู้เว้ย
แล้วทำไมมึงไม่ให้ Keqing ตู้นั้นกูอ่ะแล้วมึงให้เสี่ยวกูอ่ะ